ถ้าออกทางเดิม
เย้
สวัสดีครับ วันนี้ทำทำอะไร
ทำทำไก่ทอดกับเนื้อแล้วก็
ขนมหวาน small small
ขนมหวาน ไอ้ซื้อมาแล้ว
อะไรคือ small วะไอ้เหี้ย
คุณขโมยสวัสดีครับวันนี้มาทำไก่ทอดกินกันที่บ้านนี่นะครับโชว์กล้ามไปหนึ่งทีมานี่ครับกำลังหมักไก่ทอดอยู่นะครับ
ไม่นี่แค่
หมักก่อน
ทีเด็ดเนี่ยกล้อง
ที่เด็ด
เบอร์ดี้โรบัสต้านี่ต้องหมักไก่ช่วยเพิ่มความ
โอ้ยไม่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 
ไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ
ไม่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 อันนั้นไม่เกี่ยว
เป็นสูตรเด็ดครับ
นี่เรา
ไม่เด็ดไม่ไม่เด็ด
เรายูทูบช่อง PHOENIX นี่
เอาเอาเอ้ยไหมใส่ใส่ไหม
ยังไม่ยังไม่ทั่วเลยนี่ออริกาโน่หมักอยู่ตัวเดียวนี่ ติดอยู่ตัวเดียว
นี่ครับคนทำคนทำน่ารักไหมครับ
เดี๋ยวเล่นบ้านรอ
เดี๋ยวมาจับไก่ต่อ
มึงคลุกอะไรให้เสร็จปุ๊บทิ้งเลยแค่ห้านาที
ทิ้งไว้ห้านาทีนะครับไหนคลุกให้เสร็จก่อนใส่ปาปริก้าอีกนิดไหม
เออพูดก่อน ได้ครับได้
มันยังดูไหม
เฮ้ย พอพอก่อนเดี๋ยวกูคุกเรื่อยๆไอ้หัวหน้าเนี่ย
ใส่ที่มือไงมันจะได้แบบ
อ๋อติดมือตอนคุกมันจะได้มีรสชาติ
เออ เออขี้มือก็ไปด้วยอ่ะ
ล้างแล้วครับ
โอ้ ย
นี่ครับ
อืม
เหมือนจะ
น่ากินทีเดียวเฮ้ย ไม่ทอดเลยจะน่ากินได้ไงวะ
เลย
โอ้ยอ่านงั้นข้ามไปก่อนเลยนะครับดอมันอันนี้ก่อน
ครับผม
อันนี้ เดี๋ยวเป็นอัลไซเมอร์นะ
ครับผมนะตอนนี้ครับ
มามาผสมแป้งกัน
มาทำการผสมแป้งครับผม
เอาแกะก่อนอย่างแรกแกะก็ไม่ได้กิน
อ่านะครับเป็นสูตรนะครับไม่แกะไม่ได้กินนะครับ
โอ้ ไอพอประมาณ
ใส่แป้งลงไปนะครับผมนะ
ดอกเทียมก็ไม่ยังบ้างแบบนี้
พอไหมวะคิดว่าพอไหม
ไม่พอไก่สี่ตัวนี่ ลองอเดอเดดิ
เออก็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 เอ๊ะ
กูชื่อของ
พอเหรอ
พอละ
พอเหรอ
อีกนิดนึง
อ่ะอีกนิดนึงอ่ะอ่ะ
เอาแล้ว ใส่หมดเลย
อะไรอันนี้ใส่น้ำ
ให้อันนี้
อ๋ออันนี้อันนี้แป้ง
คลุก อ้าว
อ่า
ไม่พอ
ก็อีกอันหนึ่งครับไม่เป็นไร
ไม่พอ ไม่พอ
ไม่พอ
ไม่พอหรือว่าย้ายอันนี้มันดูเยอะไปไหม
ไม่ไก่ตั้งเยอะไม่เป็นไร
เออแล้ว
ถ้าเหลือเดี๋ยวก็ให้บุญนะ
เออไหนผสมน้ำเลย
นะครับผมไอ้ฮะอันนี้ก็ผสมน้ำนะครับผม
อย่าผสมเยอะมากเลย
นี่คริสตัลโซดาป๊อป
อ่าฮะ
อ้าวไม่มีเสียง
My Little Soda Pop นะครับ
อย่าผสมเยอะมากเลย
เอาอะไรคนดิ นี่ช้อนนี้เลย
นะครับผม
มันเป็นรูเลย
ทำกันเลยนะอย่าเพิ่งลงทอด
โอเค
ทำแป้งให้เสร็จแล้วก็หมักไก่ทิ้งไว้ไม่ต้องชุบแป้งอะไรก่อน
ครับ ถ่ายหน้าผมด้วยอ่ะ
อ๋อครับครับ
ดู
ไม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมึงมึงจะชุบขอ เอามึงจะชุบอันนี้ทีเดียวแล้วก็ชุบนู้นแล้วก็ทอดเลยใช่ไหมความหมาย
ใช่อันนี้ชุบอันนี้ก่อน ชุบแป้งแป้งแป้งเหลวก่อนแล้วค่อยชุบชุบแป้งแป้งนี้ อุ้ย
นับเป็นสูตรนะครับผม
อ๋อ นี่คือผสมปาปริก้าไว้ในแป้งเพื่อ
อ๋อสูตรไม่สูตรเขาคือให้ลูกเขากินด้วย อันนี้เรากินกันเองไง
อุ้ย
อ๋อ
อืม
แล้วลูกเขากินเผ็ดไม่ได้เหรอ
ก็เด็กอยู่เด็กที่ไหนกินได้เรา
ไม่ใช่ก็คลุกอันนี้แล้วก็คลุกอันนี้แหละไอ้น้อง
นะครับผมนะ
มันจะได้มีในเนื้อแล้วก็ในแป้งด้วยความหมาย
อ่าใช่ครับใช่พูด
เข้าใจไหม
เข้าไป
ถูกต้องเลยครับ ครับ แล้ว <laughs> ก็ใส่น้ำครับ
ใส่นี่ไหม
ฉันก็ไม่สามารถรับรู้ได้ครับ
มา
เอาช่องมา
มา
ทำมานี่
อืมครับผม
ไปถ่าย เดี๋ยวมึงเจาะรูไก่ให้ตัวเจาะเจาะไม่ต้องเจาะให้บานนะเจาะเจาะเดี๋ยวมาเนี้ยไปนี่ไปนี่
ได้ครับ
เก็บแผ่นแผ่น
เจาะให้ทั่วทุกชิ้นนะแล้วก็คลุกใหม่จี
โอเคครับรับทราบครับ
มันได้เข้าข้างในเนี่ย
รับทราบครับ นะครับถ่ายต่อนะครับเป็นน้ำ แบบเอ้ยอย่าเยอะครับค่อยๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆ ใช่ครับใช่ ให้พอมันเป็นน้ำๆนะครับ ใช่ครับใช้สูตรเพสทรีที่เราเรียนมานะครับ คนให้มันเป็นน้ำก่อนครับให้มันครบทุกส่วน ทุกสิ่งสรร
มันจะเหนียวกว่าไหมเอาเอาเอาไปเลย
นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบนะครับ
เอาอีก
เอาฝั่งนี้ด้วยเลยครับเอาฝั่งนี้ไปคลุก
เอาใส่น้ำเลยนะ
นะครับ
นะครับ
จะได้ประมาณนี้นะครับ
ใส่น้ำอีกให้มันข้นกว่านี้
อ่าอีกนิดนึงนะคะ เอ้ย
ใจเย็นๆดิโอ้
รุนแรง เออคุณน่ะ
ลงเยอะเลยเห็นไหม
คุณน่ะใจเย็นๆเออให้มันเป็นน้ำอย่างนี้แหละถูกแล้ว
มันน้ำ อ๋อ
นะครับ
ให้มันเคลือบเลย
นะคะ
เออ
ได้ไหมคะ
อ่ะพอดก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู
อ่านะครับนะ
ตอนนี้นะครับได้ตั้งกระทะแล้วนะครับ
ก่อนได้เลยได้หมดเลย
นี่ครับรอน้ำมันร้อน
ล้างให้ด้วยนะ
แล้วเราก็จะมาทำไก่ชุบแป้งนี้ก่อนแล้วครับ แล้วก็ค่อยมาชุบแป้ง
อย่าพูดว่านี้เยอะเลย
แป้งแล้วก็ค่อยมาชุบแป้งแล้วก็ปุ๊บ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 นะครับ
ไม่เลยเลี้ยงซ้ายหรือขวา
นี่ครับคน
โอ้ยอย่ารู้
คนไปเล่นบาสตัวเปียกๆเหม็นๆนะครับ
เดี๋ยวนะมึงทำทำไม
ตากฝนครับตากฝนหน้าบ้านเมื่อกี้ครับ
เหม็น
ตาก
ว่าไอ้สีแดงกับสีฟ้ามันก็รู้อยู่แล้ว
นะครับ
ไม่เย็นขนาดไหนคุณ
ไม่รู้โอ้โหว้าว
แค่ได้
ว้าว ว้าว
แค่ไม่ค่อยได้แต่ก็เย็นกว่าที่
นี่
อะไรวะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
มึงต้องเบาไฟนะตอนมันร้อนแล้ว
ไม่ต้องก่อนดีกว่า
แล้วเราจะรู้ได้ว่าร้อนแล้ว
นิ้วจุก
ต้องต้อง
<laughs>
มันก็เนี่ยอันเนี้ยน้ำเนี่ยหย่อนไว้นิดนึง
เออ
โอเค
ถ้ามันสับปะรดโรยๆมันก็จะอะไร
มีมด
อย่าบอกอย่าบอกคนดูบอกคน
บางอย่าง
ครับ
เนี่ย
น้อย
ยังไงไม่ยังฉันจะทำสเต็กของฉันก่อนแล้วนะ
ครับ นะครับ
นี่นี่ได้แล้วใช่ไหมนี่แบบนี้
ได้ได้
ได้เลย
ชุบนี่ก่อนนะครับ
นี่เป็นดีครับนี่
นะครับอันนี้นะครับ
รสเกิดเลย
แล้วก็ from small small roll
เออให้ทั่วทั่ว
แล้ว
ชื่อ
ทั่วทั่ว
ก็แบบนี้
ไก่เนื้อไก่มันดูเค็มเยอะแย่แล้ว
ทั่วทั่วครับทั่วทั่วครับ
small อันเดปึ๊บ
นะครับแล้ว
แล้วก็รอปุ๊บแป๊บหนึ่ง
รอก่อนนะครับให้มัน
รอแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุกคุกนี้
แป๊บหนึ่งครับแล้วปุ๊บแล้วก็บรุม
นี่คุกแป้งโล
แล้วก็มานี่เลยครับ
small คุบสองชั้นไหม
มานี่
ไม่ต้องไม่ต้องทีเดียวทีเดียว
ไม่ต้องใช่ไหม
เออ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เบาเบาไฟไหมเบาไฟไหม
เบาไม่รู้
เออ อุ้ย น่ากินว่ะ
โอเค
น่ากินว่ะ
เออเย็นไปใช้ไฟไม่ติดแล้ว ไอ้บุญไฟเป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเลยไหมเอาเลยนะ
เอาลอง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 
small small
ไปเร็ว
น้อย
ได้อยู่แหละ
How much เวลา how how many minutes
ไม่รู้
สิบห้านาที
เขาบอก
ใช่
ไฟเขาแรงไหม
ก็ แรงถึงปานกลางเอ้ยปานกลางถึงแรง
นี่นะ
โอ้
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้จุ่มแป้งแล้วเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ย
ทำไมมันมีนี่อยู่
เพราะมันไม่มีเกล็ดกับขนมปังเลย
แป๊บนึงขอขอรอ small small
ลอง เดี๋ยวชิ้นต่อไปลองแบบคลุกแล้วแบบ ปิดแล้วปุ๊บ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 ไหม
เขย่า
เออเขย่าอ่ะมันจะได้แป้งเข้าไปเยอะๆ
ขย่าขย่า ไอเนี้ยใครอยู่แค่นี้แกะเด่นนะแกะเด่นนะ
นี่ไง
อุ้ย
โอ้ยอ๋อ impression
ไอ้บุญนี่มันไฮเทคจังวะ โอ้
มันจะไม่ละลาย
ย
เออ
ใช่ไหมมันจะไม่ละลายใช่ไหม
โอ้ นั่นไง
ไม่มันเป็น Rex
เอาแล้วไม่ดำแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ดำเลย
ไม่ดำแล้ว
เออว่ะ
ไม่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ
ชิบหายแล้ว
ไม่ได้ดำ
ไอ้นี่
ไม่เป็นไรมันอยู่แบบนี้
เอาอย่างนี้นะไม่ใช่วาง
เออไม่ใช่แบบนี้วางกลายเป็นสีดำเลย
อุ้ย พอนี้เริ่มอันนี้เริ่มเริ่มสุกไอ้นี่ฝนก็เริ่มหนัก
อุ้ย ว้าว ฝนตกว้าว
โอ้โห
โอ้ยบันไลแล้ว
นี่กี่นาทีแล้ววะ
ไม่รู้
มันต้องต้องเหลืองทองใช่ไหม อุ้ยเครื่องดูดควันดูดอะไรวะ
ไก่ทอดเริ่มสุกแล้วนะครับ
อุ้ยแต่แบบ
เริ่มได้แล้วครับ
feeling แม่งโคตรกรอบอะ
ได้แล้วครับได้แล้วไหมคิดว่าได้ยัง อุ้ย
ชิแม่ อย่าพึ่งก่อนดิ
อุ้ยอ้าว
กลัว
เอาชัวร์นะครับคนนี้ ใบบัว
เฮ้ยไม่ต้องคลุกน้ำมันเฮียเลยเหรอ
มาแล้ว มานะครับมาแล้ว
เป็นพวกเราแตกอะไรอย่างนี้แหละ
เออ
จริงเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
แรกเสร็จไปแล้วมาดูกันว่าจะสุกไหม ทำไมในกล้องมันดูขาวอย่างวะ
ขาว โคตรขาวอะในกล้องอะแบงกี้ใช้สูตรนี้หรือเปล่านี่
ของของ ของจริงของจริงไม่ขาวแบบเอ้ย
ดำครับดำ ของจริงดำ
รถรถรถไฟได้ไหม
ของจริงดำเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยครับเหมือนของจริงเลยครับ
ไม่อุ้ย อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเห็นของจริงนะครับดูอืม
ดิบไหมนี่ไม่ดิบไหม มึงเช็คข้างๆของดิไหมกี่นาทีเมื่อกี้ทำไป
อุ้ยเหี้ย
สุกวะ
อู้
สุกเลยอ่ะ
ว้าวพอ
perfect อ่ะ
ก็พอดีแหละผ่านมานะ
ว้า
perfect อ่ะ
วนะครับ
รอรอกระดูกออก <laughs> รอกระดูกออก
มา
จะดูมันส่วน
รู้แล้วว่าจะทำยังไงเฮ้ยอย่าอย่า
นี่เอ้ยเอาชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อ
ชิ้นต่อไปไปเลย
ไปกัน
นะคะ
เอามาอันนี้ครับ
หยิบไก่ครับ
คุณใบบุญจะสอนให้ครับ
หยิบไก่เสร็จนะครับเอาลงน้ำขาวๆครับ
ไก่ ลงน้ำขาวๆ
น้ำขาว
ลงน้ำปุ๊บทั้งสองข้างครับ
จุบ จุบ
ทำสี่รอบครับ
หนึ่ง
หนึ่งไม่สองแล้วครับสา
สาม
ม สี
อีกรอบ่ไป
สี่สี
สี่ครับอ่าแล้วเอาขึ้นมาครับรอให้น้ำสะเด็ดออกก่อนครับรอก่อนครับ
่
รอสักแป๊บนะรอสักทีครับอ่าได้แล้วครับไปเลยครับ
อันนี้อะไร
ก็จุ่มนี้ครับ
จุ่มครับใช่ครับ
ว้าวว้าวว้าว
wash wash
นี่ครับ
อ่าแล้ว
สองรอบครับ
สองรอบแล้วก็เดี๋ยวคลุกปุ๊บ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 นะ
หนึ่ง สอง
ก็สองเอ้ยหยิบไม่ติดครับ
เอาเลยแล้วก็ลงลง
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเอานี่เลย
สอง
อ่าฮะเลยมาเลยมาฮะเลยมา
อันนี้ก่อน
ครับแล้วก็เขย่าครับ
เลยมา
เขย่าครับ
ฮะเลยมา
เขย่าเขย่าเลยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้งเว้งเว้งตรงนี้มันรื่น
เออ
เราเราทำยังไง
เขย่าปุ๊บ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 แบบนี้
อันนี้ ไอ้ชิบกลัวแตกว่ะ
เออ ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เออ
เดี๋ยวกูว่าแต่ไม่เป็นไร
มันมันมันแตกผมว่ามันมันไม่
บ้านฉันก็ไม่ใช่แต่ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรครับ
แน่ใจนะนี่
เออจริง
เฮ้ยทำ
เออในสูตรมัน
เออในสูตรแบงเกีย
นะครับว้าว
โอ้
นะครับแล้ว
ว้าวนะครับนะครับนะครับ
เอาละทำเอา
แล้วหย่อนนะครับ
นะครับเดี๋ยวเอาออกก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับยังไม่เปิดไฟทีครับ
เปิดแล้วครับ
ยังครับ
เปิดได้ครับผมบอกว่าเปิดเลยครับใช่ไหมอุ้ย
เอาเลยครับ
หนึ่ง
นี่ครับดูคริสปี้มากเลยครับใส่ไปเลยครับหยอดไป
สอง สาม
ว้า
เออ
ว
เชี่ยชี้แล้ว
แล้วเหลือเหลืออีกสองชิ้นนะไม่ดี
ก็คลุกรอเลยไหม
อีกสามหรือเปล่าความหมายอ๋ออีกสอง
โอ้ยคนนี้เขา
เอ้ ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้โอ้โอ
ชิ้นแรก้ชิ้นแรกจะดูไม่ค่อย
ถือว่าทดลอง
ทำไม
ชิ้นแรกเหมือนอันเนี้ย
overcook
เหมือนเหมือนอะไรวะ
แล้วทำไมแป้งมันไม่เป็นสีเหลืองอะ
เอาเมื่อกี้ลืมใช้สูตรแบงกี้
แล้วแล้วตอนนี้ใช้สูตรแบงกียัง
ซิมซิมหมึกได้ไหมซิม
ใช้ใช้สูตรแบงกี้
ทีแรกมันเป็นสีเหลืองแต่กูกลัวไม่สุกไง
เออ
โอ้ยสี
ไม่อันนี้มันจะเหมือนไก่แบบแบบไม่เผ็ดอะแบบ
ไก่ปลาหน่อยอะนะ
อุ้ยดูกรอบจังอ่ะ
เรื่องนี้ได้ยังเอามา
เออเออเพิ่งลงเมื่อกี้เดี๋ยวแป้งหลุด
เอ้ยเพิ่งใส่เอง อุ้ยอร่อยไหมครับ
เป็นไงอร่อยไหม
เป็นต่อ อุ้ย
โอ้ยว้าว
มาครับอร่อย
นี่ด้วย
อุ้ย
เปรี้ยว
ต้องเอาซอสของไอชูอ่ะ
หนังเลยหนังเลย จะไปคำโต
โอ้ยยังมีเผ็ดๆข้างในด้วย
โอ้ยใกล้เกินใกล้เกิน
มีมีเผ็ดๆข้างในด้วย
อุ้ย
แสดงว่าเด็ก
อื
โอ
ม้
ย
อร่อยไหม โอ้
อืม
ว้าว
อืม โคตรอร่อยอ่ะ
ไหนจัดหน่อย
ใส่พริกไทยเยอะจัง
เสียดายว่ะ overcook
จัดซะหน่อย
ไปที่ต่อไปไม่ ไม่โอ้โห
ชิ้นต่อไปห้าม
โอ้ย
overcook อ่ะ
อุ้ยมันออกเป็นหนังเลยโอ้
ไงทำให้เลย
ร้อน
อืมอร่อยว่ะ
นี่หนัง
อุ้ย success
ก็ตัดตัดแล้วเสร็จ
กูว่าใช้อันนี้ดีกว่านะแต่ว่านั้นมันใหญ่ไปอ่ะ
หนัง อืมอืมกรอบอืมอร่อยอ่ะ
มันเหมือนกันอะแต่ว่าอันนี้
คนทำ
อุ้ยอร่อยว่ะ
โอ้
โอ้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 
ไอโชแป้ง
ไม่ออกมาเป็นสีขาว
ครับทำกินกัน เหมือนเค
ครับ
เอฟ ซี อ่ะแต่ว่าเผ็ดพริกไทยไปหน่อย นี่
อืม
อืม
เคฟซีครับ
โอ้ เค เอฟ ซี เลย
ไม่ครับ
เบ๊ะเบ๊ะ
หนังไม่ให้เลย หนังไม่เหมือน
รอดูชิ้นต่อไปพอดก่อน วันนี้มาทำ s'more ของหวานจากเมื่อกี้
มีกันไกลไหมครับ
เพิ่งทำ
ก็ขอน้ำแข็งด้วยได้ไหม
ทำอะไรไก่
กันไก
เค เอฟ ซี
เออเมื่อกี้เพิ่งทำไก่ เค เอฟ ซี มา
น้ำแข็งอยู่ไหนฮะน้ำแข็ง
มาดูกันครับ มาทำ s'more
เออมาเอ้ยขวางทาง
ด้วยหม้ออบลมร้อนง่ายๆ นี่
ดี ไอ วาย ที่บ้านค่ะ
ใช่แล้ว อย่างแรกก็แกะช็อกโกแลตออกมา เดี๋ยวหักเป็นชิ้นนะครับคุณทาม
ไหนวะอ๋อเนี่ย
ขา
ได้แล้วครับ ได้ไหมครับ
มันไม่ออกอะครับ
ออกมาดีครับ
ไม่ออก
เอ้ยห้ามพูดคำหยาบนะ
ไม่
มันเอา
ครับ
ไม่ออกอะครับ
ออกยังไงวะโช
อ๋อนี่ไงอู้ได้แล้วนะครับ
ลองคิดดูสิ
หักแล้วนะครับ ยังไม่ทันนี้เลย นี่อีกแล้ว อุ้ยอุ้ยน่ากินอ่ะ
ได้สองชิ้นพอดีถ้วนเลย
อุ้ยทำให้เป็นลายดิทำให้มันเป็นลายดิ แบบพอออกมาแล้วมันจะเป็นลายอ่ะ
เออหัก หักแบบเป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไหม
อุ้ยเป็น
ตอน
แบบไหนครับ
งาน
นี้ต้องล้างไหมโช
ทีนี้ไม่ได้เลยไผ่มีเรื่องจะเล่า
เป็นชิ้นเล็กๆ
ฮะ
ทุกอันนะ
อุ้ยจริงเหรออะไรอันนั้นเหรอ
เอ้ยพอดก่อนนะครับ
จริงเหรอ
มานะครับมาแกะมาร์ชเมลโล่เลย
เออ
ครับผม
เห็นเขาเห็นเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเขาเล่าให้กูฟัง
ต้องกี่วิวะ
ลองเช็คสิครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยเช็คนะครับ เลี้ยงก่อนเลี้ยงเลี้ยงมัชเมลโล่
เช็คพิกัดเหรอ
ไม่ใช่พิกัดไม่โทษ
เช็คพิกัด
เขาเช็คเขาเช็คแล้วสรุป
เลี้ยงให้มันสวยๆแบบ
สรุปเขาไม่ได้พิกัดสักคนเลยอะไรวะ
แบบเนี้ย
อะไรวะ
แบบเนี้ย
ก็อยากได้เขาคงต้องไปจัดฟัน
เลี้ยงเลี้ยงให้มันสวยๆนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเรียงนะครับสามดูครับดูสาม
อยากได้เขาคงต้องไปจัดฟัน
สามสองหนึ่งโอ้
สองหนึ่ง ปึ๊บอ่านะครับ
ย อะไรวะ
อุ้ยกินแบบ
สำเร็จแล้วนะครับในการจัดเรียงต่อไปนะครับเราจะเอาเข้าเตานะ
กินแบบ กินมะเร็ง
พอดก่อนตอนนี้กำลังอบอยู่นะครับรอไปก่อน
ครับผม นะครับ
นะครับตอนนี้ได้แล้วนะครับมาเปิด
เรามา เซ็กมาเซ็กกันดีกว่าครับ
มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงโอ้
โอ้
น่าอีสน่าอีส
น่าอ
เออี
มา
เออ
เอาออกมาเลยเอาออกมาเลย แล้วเอาไงนี่ทำไม
เออต้องต้องเออเออเดี๋ยวจัดการเอง
เออ
โอเคครับเดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงครับทุกคน
ไปเอาจานมา
เดี๋ยวคุณชูแปงทำให้นะครับ
เรามีนักชิมนักชิมนักชิมอยู่นี่นักชิมนักชิมนักชิม
นักชิม
นะครับนักชิมรอชิมอย่างเดียว เอ้ยแครกเกอร์แครกเกอร์
ไม่ไม่จะไม่ได้โมดูมาดิเอ้ยเอาเบิร์ดนักธนวัฒน์ดูมา มาพอดีเลย
นี่ครับ
สวัสดีครับ
แครกเกอร์
เสียงดัง กินสมอลไหมกินสมอลอยู่สมอลอยู่สมอล
นี่ครับโอ้ยเอาเปิดเปิดกล้องหน่อยครับ
อ้าวเปิดอุ้ยมาแล้วว้าเพิ่งตื่นแล้ว
โอ้เพิ่งตื่นเลยครับเนี่ย
ดูดูดูไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
มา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 ว้าว
โอ้ โอ้ ย มามา
วิละเอ้ยโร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 ยของหวานของหวาน
มามา อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลยนะ
มามานักชิมนักชิม สมมติกิน
น่าชิมครับน่าชิม
นี่คือ crackers ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แครกเกอร์ครับแครกเกอร์
เป็นเมนูที่
ช่างกล้องตรงนู้นช่างกล้อง
แล้วก็
รับประทาน
มาครับนักชิม มีพรามนะครับ
เนี่ยครับมีพรามนะครับผม
ว้าว
โอ้ย
We got this um,
มาแครกเกอร์นะ
crackers with sugar in the middle.
โอ
ว้า
้ย
Yeah
ว
How to eat? We need to dip it, right?
yeah
yes sir
yes yes
I want it right at the edge.
ว้าว
ชิ้นหนึ่งมีชิ้นหนึ่งแปลกๆเลยตรงเนี้ย
อ่า
อ้าว
No, no, no. It's just the moment of it.
ฮัก
อู้โอ้โหทำไมมันแปลกๆวะ
มันเหนียวอะ
โอ้โห ทำไมโตจังวะ
A little bit, come a little bit.
โอ้ อืม อ
อื
ื
โอ้ยติด
ม
มติดเหล็กติดเหล็กเดียว
ติดติด
เอาไหม
อุ้ยอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
โอ้
เออ
วันนี้นะครับช็อตเด็ดโอ
วัน้ วันนี้ทั้งเบาหวานทั้งไขมันไขมันส่วนเกิน
เอ้ยยังไม่ลงเลย โอ
โอ้้
ย
ย
อืม
โอ้ย
วันนี้นี่ทั้งไก่ทอดมาเป็นโรคเบาหวานความดันอะไรหมดแล้ว น่าจะเป็นมะเร็งด้วยเหมือน
ไปไปเยอะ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 
ว้าว อุ้ยนี่
อ
มันกินกับนมื
ไม่กล้ากิน
ม
ด้วย
เลยว่ะ
เอาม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 า เข้าปากไปแล้วขมับเข้าให้โอ้ย
มับเข้าไป
คำนี้กูไม่เคยเจอ
บึ้มบ้ามซัมเบ้
มับเข้าให้เดี๋ยว
เรียบร้อย
เดี๋ยวมับเข้าให้เดี๋ยว
หนึ่งร้อย
เอ้ยมึงเอาไปถ่ายดิ
อืมยังมีนะโอ้นี่สมองของแท้เอามาแบบมาประกบกัน
อันนี้เอาก่อนเดี๋ยวกูถ่ายให้
ฮะ
อันนี้เอาเดี๋ยวกูถ่ายให้
อ๋อ นี่ครับโอ้โห
โอ้
ยืดยืดนะอย่าอย่าเพิ่งกัดไปทีเดียวนะยืดยืด
เออไอต่อวะเนี่ย
โอ้ ยทำไมออกมาแค่นี้วะ
มามาดูผมผมต่อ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 หืม
มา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  โหแบบ อุ้ยต้องอย่างนี้ดิอารมณ์สมอ
This is a match. Have a shoot down, right bang in the corner. Look at the camera, man.
Damn, your turn, gang. Your
Take a shot, another shot for Baiboon. Make another shot again. Look at Lisa on the way, start from cross on relay. Pick a shot, and right now it's in going in this time, man. Not your day today, man. Bam, shoot it right from the top, out of the way. Hey, say, hey, say, God. Wow. Trying to make a shot, going right up, cross, and make another shot of lay out of the bound.
เขาทุกคนรีบตัดอะแหว่งเลย